สวัสดีครับ มาครับ ทุ่นไดสตาร์ทของเรานะครับ เราก็ใส่หัวคอมบัดกรีแล้วก็กลึงเรียบร้อยนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะส่งลูกค้านะครับ เราต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าที่เราทำไปนะครับ มันโอเคหรือเปล่านะครับสองอย่างนะที่เราต้องเช็คก็คือมันจะมีช็อต growler กับลงกาวนะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะพามาเช็ค growler ก่อนนะครับ growler คืออะไรใช่ไหมครับ ผมก็จะอธิบายไปนะครับช็อต growler ก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็คือหมายถึงช็อตรอบนะครับ ระหว่างขดลวด2เส้นนะครับ มันไปโดนกันนะครับเขาเรียกว่าช็อตรอบนะครับ หรือช็อต growler นั่นเองครับ วิธีเช็คก็คือเราก็จะมีตัวเช็ค growler แบบนี้นะครับ โอเคเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็พอเราใส่ทุ่นปุ๊บเราก็ on สวิตช์นะครับ เราก็มีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็เอาลูดตามแม่เหล็กตรงนี้นะครับ ถ้ามันดูดถ้าสมมุติว่าแม่ ทุ่นไดสตาร์ทนะครับ มันดูดแม่เหล็กแท็บแท็บแท็บแบบนี้ก็คือแปลว่าช็อต growler นะครับ ไอ้นี่ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ลองหมุนดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าอาการช็อต growler ช็อตรอบนะครับ ทีนี้เราต้องหาจุดที่มันช็อตให้เจอนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ แล้วก็หมุนดูรอบๆก่อนนะครับ อ๋อ นี่นะครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆ นี่นะครับ ตรงนี้รอยที่เราบัดกรีนะครับ มันโดนกันนะครับ เราก็หาคัตเตอร์หรืออะไรที่มันแหลมๆนะครับแงะออกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มา test ดูอีกทีไม่มีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีแล้ว โอเคไฟออกปกติ อีกรอบนะครับ ว่ามันจะดูดหรือเปล่าอีกรอบนึงเราก็ดู โอเค โอเค ไม่ดูดนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยลูกนี้เราแก้เรียบร้อยนะครับช็อต growler เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะมาเช็คกาวอีกรอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการช็อต ลงกาวก็คือผมจะ test ผ่านหลอดเท่านั้นนะครับ ถ้าเรา test ผ่านแบตเตอรี่นะครับบางทีแบตเตอรี่ของเรามันไฟโวลต์ไม่เต็มนะครับ เราไป test มันอาจจะผ่านไปได้นะครับ แต่ว่าพอไปเจอแบตเตอรี่ที่ไฟเต็มนะครับ มันก็กลายเป็นลงกาวนะครับ ถ้าเราเช็คผ่านหลอดยังไงก็ชัวร์ครับเพราะ100 วัตต์นะครับ220นะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็ test ground to ground เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่นะครับ หัวคอมจิ้มเข้าไปเลยนะครับ โอเคเนี่ยกาวไม่ลงนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มเติมให้นะครับ อาการของการช็อต growler กับช็อตรอบนะครับ เวลาเราเอาไปประกอบในไดสตาร์ทนะครับ มันจะไม่มีกำลังนะครับ มันจะร้อนและไม่มีกำลังนะครับไอ้นั่นเขาเรียกว่าอาการช็อต รอบและช็อตลงกาวนะครับ เอาฝากไว้เล็กๆน้อยๆครับ สวัสดีครับ